สวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะค่ะมื้อนี้นัทก็จะมาแนะนำโตวเนาะค่ะว่านัทเป็นไผมาจากไสชื่อว่าจั่งใดเนาะค่ะก็อ่าพอดีก็ยอดซับก็ถึงครบ เก้าพัน แล้วจ้ะนัทก็อยากจะอ่ามาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะค่ะที่ติดตามนัทมาโดยตลอดแล้วก็ให้กำลังใจนัทมาโดยตลอดเนาะค่ะค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเนาะค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจนัทด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดเนาะค่ะทุกคลิปที่นัทโหลดลงเนาะค่ะแล้วก็อ่าขอบคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับเพื่อนคนใดที่เบิ่งคลิปให้นัทแบบบ่ข้ามหนังขายยาบ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะเอาละค่ะพี่น้องจ๋าเฮามาเข้าเรื่องกันเลยเนาะค่ะก็ นัทน่ะตอนแรกนะบ่ได้ชื่อนัทเด้อค่ะอ่าชื่อจริงนะชื่อสุพรรณีวิชาชัยเนาะค่ะบัดที่นี้ก็ชื่อเล่นพ่อแม่ตั้งชื่อให้ชื่อว่ามุยเนาะค่ะเป็นหยังคือจั่งชื่อมุยเนาะค่ะก็นัทก็เคยถามพ่อแม่เนาะค่ะว่าอ่าเป็นหยังคือตั้งชื่อให้ว่ามุยมันมีความเป็นมาจั่งใดแบบว่าคล้ายๆเนาะนัทอยากรู้นะคะว่าอ่ามีความเป็นมาจั่งใดถึงตั้งชื่อให้ว่าชื่อมุยเนาะค่ะเพราะว่าชื่อมันแปลกนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็เพื่อนที่เรียนนำกันนะคะก็ล้อว่าไอ้หมามุ้ยหมามุ้ยจังซี้นะคะพี่น้องก็โดนล้อมาตลอดนะคะพี่น้องจ๋าไอ้ต้นหมามุ้ยต้นหมามุ้ยมันก็มีชื่อของมันอยู่แล้วเนาะค่ะว่าชื่ออ่าต้นหมามุ้ยค่ะว่าผู้ใดโดนก็คันหยังประมาณนี้ค่ะนั่นล่ะค่ะนัทก็ไปเรียนหนังสือก็เจอแต่หมู่โรงเรียนหยอกล้อประจำล้อเลียนประจำค่ะไอ้หมามุ้ยไอ้หมามุ้ยนะคะโดนประจำนะคะพี่น้องจ๋าก็เลยอ่าถามพ่อแม่เนาะค่ะว่าอ่าชื่อมุ้ยนี่ได้มีความเป็นมาจั่งใดเนาะค่ะพ่อกับแม่ก็เลยบอกว่า ตอนคลอดเนาะค่ะตอนนัทเกิดมาใหม่ๆเนี่ยอ่าคล้ายๆว่านัทบ่ได้แบบเป็นคนผิวขาวเนาะค่ะนัทเป็นคนแบบผิวคล้ำคนเว้าภาษาบ้านเฮาซะเนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็แลแอ่นๆเนาะค่ะพี่น้องก็สีแบบอุ้ยหุยอุ้ยหุยมุยๆประมาณนี้เนาะค่ะอ่าทางยายทางอันหมู่เพิ่นเนาะค่ะแล้วก็พ่อแม่เนาะค่ะเพิ่นก็เลยสีมันอุ้ยหุยมุยๆจั่งใดก็เลยตั้งชื่อให้ว่าชื่อมุยเนาะค่ะนัทก็ได้คำตอบจากแม่นัทเนาะค่ะว่าอืมทางยายเพิ่นก็เห็นแบบสีแบบเป็นอุ้ยหุยมุยๆหยังประมาณนี้เพิ่นก็เลยตั้งชื่อว่ามุยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ฟังแล้วก็ตลกเนาะค่ะฟังแล้วก็อันนี้แต่ว่าก็ภูมิใจเนาะค่ะภูมิใจพ่อแม่ตั้งชื่อให้เนาะค่ะเพียงแต่ว่าอ่าชื่อแบบว่ามันไปตรงกับต้นหมามุ้ยเนาะค่ะพี่น้องก็โดนอ่าเพื่อนที่โรงเรียนล้อเลียนมาโดยตลอดเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแต่ก็บ่เสียใจดอกค่ะแต่ว่าประสาเด็กน้อยก็มีความโกรธความเครียดบ้างเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแต่สมัยเด็กน้อยเนาะค่ะหลังจากชื่อมุยแล้วเนาะค่ะ ก็อ่ามาเปลี่ยนชื่อว่าสุก็เพราะว่านัทชื่อจริงนัทชื่อสุพรรณีก็มาเปลี่ยนชื่อสุพ่อแม่ก็เลยเอิ้นสุมาจากหั้นเนาะค่ะเอิ้นสุมาเรื่อยๆพี่พี่น้องญาติพี่น้องคนแถวบ้านก็อ่าจำชื่อว่ามุยกับคำว่าสุเอิ้นชื่อสุตอนนี้คนแถวบ้านก็เอิ้นชื่อสุแล้วค่ะบางคนก็บ่ได้เอิ้นชื่อสุบางคนก็จำแต่ชื่อมุยได้เนาะค่ะชื่อว่ามุยเนาะค่ะบัดทีนี้พอแต่เปลี่ยนชื่อสุ ก็มีอ่า อ่าญาตินะคะคนอ่าบ้านไกลเรือนเคียงเนาะค่ะแบบว่าลูกเพิ่นไปบวชเนาะค่ะ แต่คล้ายว่าไปจำศีลในวัดเนาะค่ะจำศีลในในในถ้ำนะคะพี่น้องจ๋าบัดนี้เพิ่นก็เอ่อคล้ายๆว่าดูดวงเป็นเจ้าอาวาสวัดพร้อมอยู่ปากช่องเนาะค่ะบัดนี้เพิ่นก็เลยดูดวงให้ให้คนนะคะพี่น้องให้แถวบ้านนะคะพี่น้องเพิ่นก็เลยดูดวงให้นัดเนาะค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าอ่าคำว่าสุเนี่ยสอเสือเนี่ยเป็นตัวกาลกินีเนาะค่ะเป็นบ่ค่อยดีอะค่ะพี่น้องเพิ่นเบิ่งดวงให้บ่ค่อยดีเนาะค่ะ ก็เลยเปลี่ยนชื่อก็เลยให้อันพระอาจารย์นะคะเปลี่ยนชื่อให้นัทนัทเป็นคนแบบเชื่อเรื่องแบบนี้นะคะพี่น้องจ๋าก็เลยให้พระอาจารย์นะเปลี่ยนชื่อให้เพราะว่าบ้านเพิ่นอยู่ใกล้กันนานๆทีเพิ่นก็สิมาเยี่ยมพ่อแม่เพิ่นเนาะค่ะนัทก็เลยให้พ่อแม่นัทเบิ่งดวงให้แล้วนัทก็เบิ่งนำเพิ่นเองนะคะพี่น้องจ๋าเป็นชื่อณัฐพรเนาะค่ะถามเพิ่นว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนชื่อณัฐพรแล้วอ่ายังใส่ชื่อเล่นชื่อสุนี่สิดีบ่พระอาจารย์ก็เลยว่าก็เปลี่ยนทั้งชื่อเล่นเลยก็ได้ทั้งชื่อจริงชื่อเล่น ก็เลย เปลี่ยนอยู่อำเภอนะคะพี่น้องเปลี่ยนชื่อณัฐพรจากคำว่าสุพรรณีเป็นณัฐพรค่ะพี่น้องจ๋าก็เลยได้ชื่อนี่มาตลอดเลยค่ะเพิ่นเบิ่ง วันเดือนปีเกิดครบทั้งหมดทั้งว่าณัฐพรทั้งสามคำนี้ดีบ่กะถือว่าเป็นชื่อที่ที่ดีแล้วก็มีความหมายพร้อมจ้ะพี่น้องจ๋านัทก็เลยเปลี่ยนชื่อนั่นก็คือณัฐพรก็หมายถึงนักปราชญ์หยังสักอย่างนี่แหละค่ะพี่น้องถ้านัทจำได้เนาะค่ะอ่าก็เลยเปลี่ยนชื่อณัฐพรบัดนี้ก็เอาชื่อเล่นคำหน้ามาเป็นชื่อเล่นชื่อว่านัทเนาะค่ะก็เลยเปลี่ยนมาแต่หันแต่ว่าพ่อแม่ก็บ่ชินที่จะเอิ้นนัทเนาะค่ะ <laughs> พี่สาวก็บ่ชินเนาะค่ะญาติพี่น้องก็บ่ชินกับคำว่านัทเพราะว่าเปลี่ยนหลายรอบเนาะค่ะเปลี่ยนสามรอบเปลี่ยนจากชื่อสุพรรณีมาเปลี่ยนณัฐพรเนาะค่ะก็เลยนั่นล่ะค่ะนัทก็เลยใส่เอิ้นชื่อตัวเองว่านัทเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะก็ชื่อนัทตลอดมาเนาะค่ะก็ผู้ใดถามนัทหรือว่าจั่งซั้นจั่งซี้นัทก็เอ่อใส่ชื่อตัวแทนของนัทว่าชื่อนัทเนาะค่ะตอนนี้ก็ญาติพี่น้องนัทก็ฮู้จักเบิดแล้วค่ะว่านัทเฮ็ด YouTube เนาะค่ะแล้วก็ ญาติๆนัทก็อาจสิสงสัยเนาะค่ะว่าเอ๊ะเป็นหยังคือจั่ง เอิ้นชื่อว่านัทเป็นหยังคือบ่เอิ้นชื่อว่าสุว่ามุยคือแต่ก่อนประมาณนี้เนาะค่ะบ่แม่นว่าอ่ามาอยู่เมืองนอกหรือว่ามาอยู่กรุงเทพแล้วก็อ่าคล้ายๆว่าอยากเป็นคนกรุงเทพแล้วก็เปลี่ยนชื่อให้ชื่อแบบดูดีขึ้นหยังประมาณนี้บ่แม่นแบบนั้นเด้อค่ะเพียงแต่ว่าชื่อของนัทที่นัทเปลี่ยนน่ะมันมีที่มาที่ไปค่ะพี่น้องจ๋าคือว่าชื่อสุพรรณีสอเสือนำหน้าเป็นตัวกาลกินีเนาะค่ะอ่าเพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นดูดวงให้นัทนะคะเพิ่นก็เลยไล่วันเดือนปีเกิดก็เลยว่าสอเสือเป็นตัวกาลกินีอ่าซึ่งมันบ่ค่อยดีอะค่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยเปลี่ยนให้เป็นณัฐพรอย่างที่นัทเคยเอิ้นแทนตัวนัทเนาะค่ะเอาเป็นว่าญาติพี่น้องนัทบ่งงบ่สงสัยเนาะค่ะว่าเป็นหยังคือชื่อนัทเนาะค่ะคือจังบ่เอิ้นเจ้าของว่าชื่อมุยชื่อสุเนาะค่ะแต่ผู้ใดเอิ้นมุยเอิ้นสุนัทก็จำได้คือเก่าค่ะบ่ลืมค่ะบ่ลืมบ่ลืมเพราะว่าชื่อพ่อแม่ตั้งให้เนาะค่ะนัทก็จำได้คือเก่าค่ะแล้วก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่านัทอายุเท่าใด ค่ะตอนนี้นัทก็อายุสามสิบแปดอย่างอย่างสามสิบเก้าเนาะค่ะก็เดือนมีนาปีหน้าก็สามสิบเก้าปีเนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็ใกล้จะเลขสี่เนาะค่ะใกล้จะอ่าสี่สิบแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็เฒ่ามาอีกปีแล้วค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> เนาะค่ะอายุเป็นเพียงตัวเลขเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็มีเพื่อนๆถามเขามาว่านัทเป็นหยังคือจังมักแบบว่าเรื่องแบบนี้เรื่องลี้ลับแบบนี้เนาะค่ะอ่าเกี่ยวกับแบบว่านัทเฮ็ดคลิปจุดธูปสิบหกดอกเนาะค่ะนัทมักเนาะค่ะอ่าแล้วก็น่าจะจะบอกว่าด้วย ส่วนตัวแล้วเนาะค่ะนัทเป็นคนมักแบบว่าเรื่องแบบ ลี้ลับนะคะพี่น้องจ๋านัทมักแบบว่าดูดวง ดูเพื่ออยู่เหนือดวงเนาะค่ะสมมติว่ามีคนเฮ็ดคลิปดูดวงนัทก็สิมักไปเบิ่งไปฟังค่ะพี่น้องฟังมาแล้วเฮาก็บ่ได้เชื่อทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันใดดีๆเฮาก็ดึงดูดคิดแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเจ้าของแต่ว่าอันใดดวงที่เขาเจ้าทักว่าบ่ดีจังซั่นจังซี้เฮาก็พยายามหลีกเลี่ยงแล้วก็พยายามมาปรับใส่ในชีวิตเฮาคือว่าอันใดที่เพิ่นทักบ่ดีจังซี้เฮาก็พยายามแบบว่าใช้ชีวิตอย่างเอ่อไม่ประมาทเนาะค่ะแล้วก็อ่าให้เฮาแบบระมัดระวังเนาะค่ะคือว่าเฮาอ่าคือว่านัดมักเรื่องแบบนี้แต่ว่าสิบ่ไปแบบว่าคล้อยตามการดูดวงทั้งหมดเนาะค่ะเพราะว่า คนอ่าหมอทำนายดูดวงเขาก็บอกอยู่แล้วว่าให้ดูเพื่ออยู่เหนือดวงเนาะค่ะดูแล้วก็อ่าสิ่งใดดีเฮาก็นำไปปรับใช้สิ่งใดบ่ดีเฮาก็ระมัดระวังใช้ชีวิตบ่ประมาทเนาะค่ะนักก็สิระมัดระวังในจุดนั้นที่หมอทักหมอแนะนำเนาะค่ะแต่ว่าหมอดูน่ะ ที่เพิ่นดูน่ะคือว่าดูโดยส่วนรวมเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้เจาะจงว่าดูให้เฮาเพราะว่านัทบ่ได้ไปดูแบบว่าส่วนตัวเนาะค่ะนัทแค่แบบว่ามักเข้าไปเบิ่งเข้าไปฟังค่ะราศีมีนหยังประมาณนี้เนาะค่ะนัทเป็นคนแบบมักเรื่องแบบนี้แล้วก็เรื่องพญานาคเรื่องแบบศักดิ์สิทธิ์นะคะเรื่องแบบนี้นัทเป็นคนมักเรื่องแบบนี้เนาะค่ะแต่ถามว่านัทเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์เล่นของบ่บางคนก็คิดว่าอาจจะเล่นของประมาณนี้เนาะค่ะนัทบอกตรงๆนะคะว่านัทเล่นของบ่เป็นนัทบ่เคยเล่นของเนาะค่ะพี่น้องจ๋านัทบ่เคยเล่นของเนาะค่ะแต่ว่าถามว่านัทมักเรื่องลี้ลับนัทมักเรื่องลี้ลับเป็นคนที่แบบว่าอยากรู้อยากเห็นนะคะอยากรู้ว่าเออเป็นจังไหนจังไหนนัทเป็นคนแบบว่ามักเอ่อเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ พระอาจารย์อย่างเช่นสมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีเนาะค่ะนัทก็นับถือเนาะค่ะนัทก็ยังเคารพและก็ศรัทธาเนาะค่ะเคารพเชื่อแล้วก็ศรัทธาแล้วก็สวดมนต์เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอเนาะค่ะเรื่องแบบนี้นะเป็นคนมักเนาะค่ะแล้วก็ตอนน้อยๆเนาะค่ะพ่อแม่เนาะค่ะก็จะเป็นคนที่แบบว่า อ่าเคร่งครัดกับนัทเนาะค่ะตอนเป็นเด็กน้อยพ่อแม่แบบว่าเลิกเรียนมาเนี่ยต้องเฮ็ดการบงการบ้านการบ้านเสร็จก็คือเฮ็ดงานบงงานบ้านซอยพ่อแม่เนาะค่ะแล้วก็ นัทน่ะจะเป็นคนแบบว่าเอ่ เวลาเพื่อนมาเอิ้นไปเที่ยวขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวไปเลาะจั่งซี้นัดส่วนน้อยนะคะสิได้ไปกับหมู่เพราะว่าแม่นัดเนี่ยจะจะเคร่งครัดในเรื่องแบบนี้คือว่าเลิกเรียนมานี่ต้องแบบว่าทำความสะอาดบ้านหุงข้าวหุงน้ำหัดเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะเฮ็ดเรียบร้อยแล้วจั่งอนุญาตให้ไปเล่นแล้วการไปเล่นเนี่ยพ่อแม่นัดเนี่ยคือว่าแม่นัดเนี่ยคือแบบว่าสอนนัดว่าให้ไปเล่นกับหมู่ถือว่าเป็นแบบหมู่แบบระเบียบเรียบร้อยนำกันประมาณนี้นะคะพี่น้องแม่นัดแบบว่าอยากให้นัดแบบไปเล่นกับหมู่ที่แบบเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะนัดก็ไปเล่นกับหมู่แบบเรียบร้อยเรียบร้อยประมาณนั้นนะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่าส่วนน้อยสิออกไปว่าไปเลาะไปหยังกับหมู่นะคะพี่น้องจ๋าส่วนน้อยเนาะค่ะหมู่ไปเที่ยวจั่งซั้นไปเที่ยวห้างจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะนัดสิบ่ค่อยได้ไปเนาะค่ะส่วนน้อยนักเนาะค่ะส่วนมากนัดก็จะไปแต่ทุ่งนาเนาะค่ะเพราะว่านัดเนี่ยอย่างผู้ใดรู้จักนัดเนาะคนแถวบ้านหรือว่าเพื่อนๆนัดที่เบิ่งคลิปนัดเนาะค่ะที่แบบว่าเป็นหมู่สมัยเรียนหนังสือนำกันเนาะค่ะที่อาจจะมาแวะเข้ามาเบิ่งคลิปของนัดหรือว่าญาติๆหรือว่าเพื่อนบ้านใกล้เคียงที่เบิ่งคลิปของนัดขณะนี้เนาะค่ะก็จะรู้จักนัดดีเนาะค่ะว่าตั้งแต่น้อยเฒ่าใหญ่เนาะค่ะพี่น้องจ๋านัดชีวิตนัดลำบากเนาะค่ะพี่น้อง ชีวิตลำบากแฮงแล้วก็อ่าเป็นคนที่แบบว่ามุมานะค่ะพี่น้องแบบว่านัดเนี่ยตอนเป็นเด็กน้อยเนี่ยสิไปเลี้ยงแต่ควายอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะกับป้าหรือว่าอ่าไปเลี้ยงแทนป้านะคะรับจ้างอ่าเกี่ยวข้าวเนาะค่ะดำนาจั่งซี้เนาะค่ะสมัยเป็นเด็กน้อยนี่ส่วนน้อยนักสิได้ไปเที่ยวทะเลไปเห็นทะเลเห็นหม้องหั้นหม้องนี้เห็นห้างจั่งซั้นจั่งซี้อ่าเปิดหูเปิดตาบ่บ่แม่นแบบนั้นเนาะค่ะสมัยเด็กน้อยเนี่ยนัดสิเป็นแบบว่าไปเลี้ยงควายอยู่ทุ่งนาควายเป็นฝูงเลยค่ะพี่น้องไปซอยป้าเลี้ยงควายอยู่ทุ่งนาไปแต่ทุ่งนาเนาะค่ะพี่น้องจ๋าอ่าแล้วก็ไปหากับคงกับข้าวอยู่ทุ่งนาหาโซบักหอยหาหอยหาปูหาปลาอยู่ทุ่งนาพี่น้องหาสอนฮวกหากบหาเขียดเข้าป่าหาเห็ดพี่น้องนั่นล่ะหาอันแมงแคงคุบแมงแคงมากินมาเฮ็ดแนวกินเนาะค่ะพี่น้องสมัยเด็กน้อยนี่นัดลำบากอีหลีเด้อค่ะพี่น้องจ๋ายากสิได้ไปเที่ยวห้างกับหมู่อ่าแถวบ้านคนแถวหมู่บ้านน่ะบางคนเขาก็ฐานะเขาก็ดีแหน่เขาก็เอ่อมีเงินแหน่เขาก็เออหยุดเสาร์อาทิตย์เขาก็ไปเที่ยวห้างเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ไปเลาะหาเลาะนั่นเลาะนี่ขี่มอเตอร์ไซค์เลาะทั่วบ้านทั่วหยังเนาะค่ะแต่ว่าสำหรับนัดเนี่ยบ่แม่นเนาะค่ะสำหรับนัดผู้ใดที่ว่ารู้จักนัดดีคือว่าชีวิตนัดเนี่ยแต่น้อยๆเนี่ยลำบากอีหลีไปเลี้ยงควายอยู่ทุ่งนาเด้อค่ะพี่น้องนั่นล่ะค่ะห่อข้าวกับปลาแดกบองห่อข้าวกับบักพริกไปกินอยู่ทุ่งนาเอ่อเลี้ยงควายหากับข้าวกับน้ำวิถีชีวิตในทุ่งนาค่ะพี่น้องหน้าไร่หน้านากับไปหารับจ้างเกี่ยวข้าวบ่ได้แบบขี่มอเตอร์ไซค์แบบว่าเที่ยวคืออ่าสมัยวัยรุ่นอันผู้ใดที่ว่าเขาแบบว่าได้ไปเที่ยวอันตามห้างตามหยังบ่ได้ไปค่ะพี่น้องก็ไปหาเกี่ยวข้าวรับจ้างก็โดนอ่าเขาเจ้าเว้าให้แหน่ก็มีเนาะค่ะเพราะว่าสมัยนั้นนัดเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเราอาจสิแบบว่าเฮ็ดบ่ค่อยแบบฝีมือยังบ่ค่อยแบบดีส่ำคนใหญ่เนาะค่ะแต่ว่า อ่าคนใหญ่บางคนเพิ่นจ้างเนาะค่ะเพิ่นก็เข้าใจเพิ่นเห็นว่าเราเป็นคนขยันเพิ่นก็เลยจ้างเราเพิ่นก็บ่เว้าให้เราเดะแต่ผู้ใหญ่บางคนก็อ่าจ้างเราแต่ก็เว้าให้เราก็มีว่าโอ๊ยเฮ็ดแบบแรงแบบบ่บ่คือคนใหญ่จั่งซี้นะแต่เราก็สู้เดะสู้เบิดมื้อค่ะพี่น้องเกี่ยวข้าวสู้เบิดมื้อก็โดนเพิ่นว่าแหน่แต่ก็แต่ก็บ่เป็นหยังแต่ก็สู้แต่ก็บ่ถอยเนาะค่ะแต่ก็รับจ้างเกี่ยวข้าวบางทีก็ได้เงินส่ำคนใหญ่วันละร้อยยี่สิบส่ำคนใหญ่บางทีอั่นคนใหญ่เพิ่นคิดว่าเรายังเป็นเด็กน้อยอยู่แรงเราอาจสิบ่ถึงอาจสิบ่เฮ็ดแบบเต็มที่คือคนใหญ่เนาะค่ะเพิ่นก็ให้เราแค่มื้อละร้อยประมาณนี้เนาะค่ะแล้วก็ ดำนา อันนัทก็บ่ทันเก่งปานใดก็ดำบางทีก็ลัดหน้าลัดหลังคนใหญ่นะคะพี่น้องจ๋าตามประสาเด็กน้อยเนาะค่ะแต่เราด้วยความที่เราว่าหาเงินช่วยพ่อแม่เนาะค่ะพ่อก็เฮ็ดงานกรุงเทพเลี้ยงลูกสามคนส่งเงินมาให้แม่แม่ก็ผู้เดียวก็บ่ได้มีอาชีพอิหยังเนาะค่ะมันก็ลำบากเนาะค่ะสมัยแต่กี้เนาะค่ะก็ต้องหาเงินช่วยตัวเองเรียนเนาะค่ะพี่น้องหาเงินค่ากับข้าวกับน้ำค่าขึ้นรถบัสไปโรงเรียนเนาะค่ะพี่น้องจ๋าค่ากับข้าวกับน้ำนั่นล่ะค่ะชีวิตนัทลำบากแต่น้อยก็เลยมาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะว่าชีวิตนัทเจออิหยังแหน่เนาะค่ะก็โอ๊ยชีวิตก็เจอแบบ ก็แบบ ผ่านมาหลายค่ะประสบการณ์ชีวิตนัทผ่านมาหลายค่ะพี่น้องจ๋าค่ะแล้วก็มี เอฟ ซี เนาะค่ะที่เขามาอวยพรให้นัทในช่องคลิปจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งเนาะค่ะซึ่งแบบว่า เอฟ ซี อาจจะเข้าใจผิดเนาะค่ะว่านัทเป็นอาจารย์ประมาณนี้เนาะค่ะซึ่งนัทอยากจะบอกเอ่อ เอฟ ซี เนาะค่ะว่านัทบ่แม่นอาจารย์เนาะค่ะนัทบ่ได้เรียนแบบว่าเกี่ยวกับเอ่อความรู้เกี่ยวกับจุดธูปสิบหกดอกอิหยังเนาะค่ะนัทบ่แม่นอาจารย์บ่ได้พิเศษอิหยังมาจากไสเนาะค่ะเพียงแต่ว่านัทมักเรื่องลี้ลับนัทมักเรื่องแบบว่าอ่าจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งเนาะค่ะนัทก็เลยเอามาแชร์เนาะค่ะนัทมักในเรื่องแบบนี้เนาะค่ะแต่ว่านัทบ่แม่นอาจารย์เนาะค่ะ บ่แม่นผู้เชี่ยวชาญเนาะค่ะบ่ได้แม่นหมอแม่นหยังเนาะค่ะพี่น้องจ๋านัทเป็นแค่เอ่อสื่อกลางค่ะเพื่อที่นัทเป็นสื่อกลางค่ะพี่น้องไปหาข้อมูลมาอีกที่นึงเนาะค่ะไปหาข้อมูลมาแล้วก็เอาเอ่อข้อมูลอ่าที่นัทมักนะคะเอามาแชร์บอกต่อเนาะค่ะอ่าเป็นหยังนะคือจังอ่า เอาข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการจุดธูปสิบหกดอกมาบอกพี่น้องก็คือว่าเรื่องของเรื่องความเป็นมาก็คือว่านัทเอ่อเคยแบบว่าไปสาปแช่งเขาเจ้าไว้เนาะค่ะบอกตรงๆว่าคนเฮาก็บ่แบบว่าบ่ได้ดีเสมอไปเนาะค่ะคนเฮามันก็มีดีทั้งบ่ดีล่ะค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าคือว่าตอนนั้นเนาะค่ะคือว่านัทแบบว่า อ่าแต่งงานกับสามีคนไทยเนาะค่ะอดีตเนาะค่ะเว้าถึงย้อนอดีตเนาะค่ะพี่น้องจักหน่อยเนาะค่ะนัทเคยแต่งงานกับสามีคนไทยเนาะค่ะอดีตคนไทยเนาะค่ะซึ่งแบบว่าสามีคนไทยเนี่ยนอกใจนัทเอาแม่หญิงมานอนห้องเนาะค่ะมีเมียน้อยเนาะค่ะนัทก็เลยเปิดประตูไปเคาะประตูเปิดประตูไปก็เจอจังๆเลยค่ะพี่น้องจ๋านั่นล่ะค่ะก็เฮ็ดให้นัทแบบเสียใจร้องไห้เนาะค่ะบัดนี้นัทก็เลย ตัดสินใจ แล่นออกมาจากอพาร์ตเมนต์เนาะค่ะอยู่แถวชลบุรีน่ะค่ะก็เลยนั่งคุกเข่าก็เลยสาปแช่งเขาเจ้านะคะสาปแช่งสามีเก่ากับแม่หญิงคนนั้นเนาะค่ะนั่นล่ะค่ะก็เป็นอ่าหยังนัทถึงได้มาอ่าจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งเนาะค่ะแต่ว่า อ่า นัทก็บ่อยากสิแบบสาปแช่งเขาเจ้าเนาะค่ะ เพียงแต่ว่า อ่า จังหวะนั้นเนาะค่ะ ในช่วงนั้นเนาะค่ะ ความฮักเฮ็ดให้คนตาบอด เสียใจแฮงเสียใจอีหลีนะคะพี่น้องจ๋า ช่วงนั้นเนาะค่ะพี่น้องจ๋า คือว่า บ่ว่าไผหรอกค่ะพี่น้องจ๋า เฮาแบบจังหวะนั้นความเสียใจนะคะพี่น้อง เฮ็ดให้นัทแบบว่าได้เผลอปากไปนะคะ ได้เผลอปากไปแบบสาปแช่งสามีเก่ากับอ่าแม่หญิงคนนั้นเนาะค่ะที่เล่นกับแฟนกับสามีเก่านัทเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะกับอดีตสามีนัทเนาะค่ะที่เล่นกันนะคะเป็นกิ๊กกันนะคะพี่น้องจ๋า ก็เลยเฮ็ดให้นัทแบบพลาดพลั้งปากไปแบบไปสาปแช่งเขาเจ้านะคะ ก็เลยเฮ็ดให้นัทต้องมาจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งเพื่อถอนคำสาปแช่งเนาะค่ะนัทก็เชื่อว่าผู้ใดที่เจอเอ่อแบบนัทเนาะค่ะเจอจังๆแบบภาพบาดตากับนัทแบบนั้นเนาะค่ะ อ่านัทก็เชื่อว่าต้องมีบ้างเนาะค่ะถ้าผู้ใดบ่บ่เจอกับไผก็บ่รู้เนาะค่ะพี่น้องเรื่องแบบนี้เนาะค่ะเรื่องครอบครัวสามีเมียแม่น้อยสามีเอาแม่หญิงมานอนห้องถ้า อ่าบ่เจอแบบนั้นก็คงสิแบบ ถ้าเพื่อนๆเจอแบบนั้นเพื่อนๆก็คงสิแบบว่าอาจสิมีบ้างเป็นแบบนัทเนาะค่ะนัทก็แต่ทุกวันนี้นัทก็รู้สึกเสียใจในสิ่งที่นัทแบบว่าพลาดพลั้งปากไปได้สาปแช่งเขาเจ้าไปเพราะว่านัทอภัยให้เขาเจ้าเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า อ่าในระยะประมาณแบบว่าเลิกกับสามีเก่ามาได้หลายปีเนาะค่ะมาที่นี่ก็ผ่านไปสิบกว่าปีเนาะค่ะพี่น้องก็นัทก็ผ่านไปสิบปีสามีเก่า เจอสามีเก่าเขามาทักใน Facebook เนาะค่ะพี่น้องจ๋าเจอสามีเก่าเขามาทักใน Facebook ซึ่งสามีเก่าก็เขามาทักใน Facebook แล้วก็บอกก็ยังอ่าเขามาทักแบบว่าประมาณว่ายังฮักคือเก่าเด้อลูกชายน่าฮักแท้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะยังฮักยังคิดฮอดคือเก่าตามหามาสิบกว่าปีแล้ว เพิ่งมาเจอดีใจหลายเพิ่งเจอว่าซั่นน่ะยังฮักคือเก่ายังคิดฮอดคือเก่า แต่ก็เว้าหยังบ่ได้หลายเพราะว่า ต่างคนก็ต่างแบบเลิกกันแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ๋านั่นล่ะค่ะก็ยังบอกฮักนัทคือเก่าเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่ให้นัทบอกผู้ใดเนาะค่ะนัทก็มาเว้าออกสื่อเพราะว่าอ่านัทก็อยากจะบอกว่านัทให้อภัยเนาะค่ะนัทก็บ่โกรธเคืองบ่ถือโทษโกรธเคืองแล้วตอนนี้นัทก็เลย เอ่อขอบคุณสามีเก่าเนาะค่ะที่เขามาทักเนาะค่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นตามหานัทมาสิบกว่าปีตามหาบ่พ้อเพิ่งมาเพิ่งมาพ้อใน Facebook เพิ่นก็ดีใจหลายเนาะค่ะนัทก็ตอบกลับอดีตสามีเก่านัทใน Facebook เนาะค่ะว่า ขอบคุณหลายๆที่ให้นัทมีวันนี้เนาะค่ะแล้วนัทก็เลยบอกว่าทั้งเบิดทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบว่า เกิดขึ้นระหว่างนัทกับอดีตสามีเนาะค่ะนัทก็อโหสิกรรมให้ทั้งเบิดทั้งสิ้นเนาะค่ะอย่าได้แบบว่า มี เวรต่อกันเนาะค่ะอย่าได้มีเวรมีกรรมต่อกันนัทก็เลยบอกเพิ่นไปเนาะค่ะเพิ่นก็ยกมือแบบสาธุให้สติกเกอร์แบบสาธุเนาะค่ะแต่ว่านัทก็ดีใจนัทก็โล่งอกอยู่ค่ะเพราะว่าเพิ่นตามหานัทเจอแล้วก็นัทก็ได้เว้ากับเพิ่นเนาะค่ะแต่ก็บ่ได้คุยกันแบบเป็นทางการอีหยังเนาะค่ะเพิ่นก็บ่ได้แบบว่าแชทมาแบบโดยตรงคุยแบบโดยตรง แต่ว่าเพิ่นก็แค่อ่าส่ง Messenger มานะคะนัทก็เลยส่ง Messenger ตอบกลับไปเนาะค่ะว่า อ่าอโหสิกรรมให้ทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วก็ขอบคุณหลายๆที่ทำมีวันนี้เนาะค่ะก็อ่าถือว่าแคล้วคลาดถือว่าแบบว่าอ่าหมดเวรหมดกรรมต่อกันเนาะค่ะเพราะว่าเฮาก็เลิกกันดนแล้วค่ะพี่น้องก็ย้อนว่าเพิ่นแบบนอกใจบ่แม่นเนื้อคู่ของนัทเนาะค่ะอาจจะบ่แม่นคู่แท้ๆของนัทเนาะค่ะมันก็เลยเฮ็ดให้มีอันแบบว่าต้องเลิกกันเนาะค่ะก็นั่นล่ะค่ะก็เพิ่นบอกว่าบ่ให้บอกผู้ใดเนาะค่ะแต่ว่าเอามาเว้าออกสื่อเพราะว่านัทก็แค่มาเว้าให้ฟังซื่อๆว่าเป็นหยังนัทถึงจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งก็มีความเป็นมาเป็นไปเนาะค่ะบ่แม่นว่าจู่ๆนัทก็เอามาจุดเนาะค่ะที่ว่านัทจุดนั่นน่ะค่ะนัทจุดแบบว่าขอถอนคำสาปแช่งเพื่อเฮ็ดอีหยังสิได้ราบรื่นเนาะค่ะอาจสิแบบเฮาอาจสิปากพล่อยไปถึงแม้ว่าเฮาอาจสิบ่ได้ทำผิดต่ออดีตสามีเก่าเขาทำผิดต่อเฮาแต่ว่าเฮาได้ทำผิดคือว่าปากพล่อยไปสาปแช่งการไปสาปแช่งคนต่อเฮาเฮาผิดบ่ผิดก็ตามคำว่าไปสาปแช่งนะคะพี่น้องเฮ็ดให้คนอื่นเขาแบบว่าบ่มีความสุขเฮาก็มันก็เฮ็ดให้ชีวิตเฮาติดขัดคือกันค่ะพี่น้องนะก็นั่นล่ะค่ะสาเหตุที่เลิกกับสามีเก่านั่นล่ะค่ะก็เป็นที่มาที่ไปที่เฮ็ดให้นัทเป็นหยังนัทถึงต้องจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งเนาะค่ะก็อยากจะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเนาะค่ะที่ ติดตามนัทจนตอนนี้ก็ครบ เก้าพัน Subscribe แล้วค่ะนัทก็ดีใจหลายๆที่มีผู้คนแบบว่ารู้จักนัทมากขึ้นเนาะค่ะแล้วก็รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องญาติๆเนาะค่ะ เอฟ ซี ทางบุรีรัมย์เนาะค่ะแล้วก็ เอฟ ซี เนาะค่ะทั่วโลกทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะค่ะบ่ว่าสิอยู่แถวใดเนาะค่ะจังได๋นะก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะขอบคุณที่ มาติดตามแล้วก็มักในการทำคลิปของนัทเนาะค่ะก็จังได๋นะก็ กราบขอบพระคุณอีกครั้งเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ค่ะถ้าเกิดว่ามาคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นัทด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัทลงค่ะสำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ